ครับคราวนี้ก็มาถึงในส่วนของ การถอด ชุดสายแพรนะครับ ที่เป็นแผงวงจรด้านบนท้ายเลนส์นี้นะครับ ก็จะมี สกรูอยู่2ตัวนะครับ คือตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ก็ทำการถอดได้เลยนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ควรใช้ตัว สกรูที่มีขนาดพอดีกับเจ้าตัว เครื่องมือนะครับ ใช้เครื่องมือ ที่มีขนาดพอดีกับเจ้าตัว ร่องของสกรูนะครับ ถัดมาเราจะใช้ ปลายไขควงเบนขนาดเล็กนะครับ เห็นว่าสายแพรนี่ นะครับ มันต้องปลดล็อกสลักที่อยู่ด้านหลังนี้ออกนะครับ เมื่อออกมาแล้วคราวนี้เราก็ต้องถอดสายแพรนะครับ เมื่อถอดสายแพรครบ3จุดแล้วนะครับ คราวนี้ก็ เราสามารถยก ในส่วนของตัว บอร์ด ด้านบนนี้ออกนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัด